โรงเรียนห้วยยางวิทยา เดินหน้าขยายผลกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนที่เข้ารับการอบรม ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด และการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบยั่งยืน ขยายผลสู่การปฏิบัติในระดับสถานศึกษา ครอบครัว ชุมชน และสังคมต่อไป โดยจัดอบรมให้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนห้วยยางวิทยา มีการดำเนินการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม บูรณาการในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด และวิธีป้องกันภัยจากยาเสพติด รวมทั้งการสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยร่วมกับหน่วยงานเทศบาลท้องถิ่น ชุมชน และประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง พร้อมทั้งให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในทุกๆด้าน กิจกรรม To be Number One กิจกรรมห้วยยางไม่พึ่งพายาเสพติด ในด้านงานสภานักเรียน แต่งตั้งหน่วยลูกเสือห้วยยางวิทยาต่อต้านยาเสพติด หน่วยสารวัตรนักเรียน ซึ่งมีหน้าที่ในการเป็นแกนนำ สแกนทุกพื้นที่ของโรงเรียนห้วยยางวิทยา เป็นเขตปลอดยาเสพติดทุกประเภท พร้อมบันทึกรายงานเหตุการณ์ประจำวันต่อสภานักเรียน สอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านสราวุธศรีเจริญ ที่มุ่งเน้นให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนปลอดภัยจากอบายมุขและยาเสพติด สมกับเป็นสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร และที่สำคัญ มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นเด็กนักเรียนที่มีคุณภาพ ห่างไกลจากยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันในตัว เพื่อเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปในอนาคต ผลการดำเนินงาน ร้อยละเก้าสิบห้า นักเรียนมีความเข้าใจโทษ พิษภัย และอันตรายของยาเสพติด รู้จักวิธีป้องกัน และปฏิเสธไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในระดับสถานศึกษา และนำไปต่อยอดขยายผลต่อเพื่อน ครอบครัว ชุมชน และสังคมต่อไปในอนาคต
โรงเรียนห้วยยางวิทยา ขอขอบคุณค่ะ